ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับ ท่านผู้เลี้ยงแพะ เลี้ยงสัตว์นะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลนะครับ กับการเลี้ยงแพะปล่อยแพะเลี้ยงนะครับ ยามบ่ายๆ นะครับ วันนี้เราก็มาปล่อยที่ริมคลองนะครับผม หากินตามริมคลองกันนะครับ ช่วงนี้ก็หญ้าเยอะนะครับ พวกใบไม้พวกหญ้าเยอะอยู่ นะครับ ครับวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็แดดไม่มีนะครับ แดดไม่มีฟ้าครึ้มครึ้มเกือบทั้งวันนะครับวันนี้ ครับก็พาแพะของเราออกมาหากินครับสบายๆนะครับ วันนี้ช่วงบ่าย เพิ่งจะปล่อยนะครับเพิ่งจะปล่อยได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ ช่วงเช้ากับช่วงกลางวันเราก็ให้ กระถินนะครับเป็นกระถินหมักนะครับ ที่ในคอก นะครับ ก็ปล่อยช่วงบ่ายเวลาเดียวนะครับ บ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงเราปล่อยนะครับ ที่ฟาร์มของเราก็จะปล่อยแค่ประมาณนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะพากลับเข้าคอกนะครับผม ชั่วโมงกว่าๆก็พากันกินอิ่มแล้วนะครับแพะของเรา ก็จะเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันนะครับ สำหรับที่ฟาร์มของเรานะครับ กับการเลี้ยงแพะพันธุ์ลูกผสม นะครับบรรยากาศ ริมคลองหน้าบ้านนะครับ คลองยาว หลายกิโลเมตรหลายสิบกิโลเมตรนะครับผมคลองเส้นนี้เป็นคลองปูนนะครับ เป็นคลองปูนคลองชลประทานนะครับ สองฝากฝั่งของคลองก็เต็มไปด้วยหญ้านะครับ แต่ฝั่งโน้นจะเป็นถนนลาดยางนะครับ ตรงโน้นก็เราก็จะไม่พาไปเลี้ยงนะครับเพราะมันอันตราย กับรถลาที่เขาสัญจรไปมานะครับ เราก็จะหากินตามคลองดินนะครับฝั่งนี้จะเป็นคลองดินนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งเขาก็จะมาช้าๆนะครับเขาเห็นแพะเรา ที่เราเลี้ยงอยู่เขาก็จะไม่ขับไวนะครับไม่เหมือนเส้นนู้นนะครับผม เส้นนู้นก็รถลาวิ่งกัน ทั้งรถบรรทุกนะครับ รถเล็กรถใหญ่วิ่งกัน ตลอดวันนะครับ แล้วก็ จะพาเลี้ยงเฉพาะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นเราจะไม่ไปนะครับผม เนี่ยครับแพะของเราพาออกมากินก็จะได้กินอาหารหลากหลายนะครับ ใบไม้ใบหญ้านะครับ อย่างตัวนี้ก็อ้วนปุ๊กเลยครับ เนี่ยครับ นี่เป็นแม่แพะที่ ลูกท้องที่3นะครับ ก็จะหากินต้นพุทราเนี่ยครับต้นพุทราเพิ่งแตกใหม่ๆใบพุทรา พวกใบพุทราพวกหญ้านะครับใบไม้ใบหญ้าหากินกันไป นะครับ ช่วงนี้แม่แพะของเราก็ทับ พ่อพันธุ์ก็ทับได้เกือบหมดทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณปีใหม่นะครับก็จะได้เห็น ลูกแพะเกิดใหม่ ก็น่าจะชุดใหญ่อยู่ครับ ประมาณ เกือบ20แม่นะครับที่ทับไปนะครับผม วันนี้ก็ปล่อยออกมาเฉพาะชุดแม่พันธุ์นะครับชุดแม่พันธุ์กับแพะรุ่น 5-6 เดือนนะครับ ส่วน แพะเล็กของเราอายุ2 เดือนกว่าๆ15 ตัวเราก็ ให้อยู่ในคอกนะครับ เราขังไว้ในคอกให้กินกระถินนะครับผมกินกระถินกับถั่วเหลืองนะครับเพื่อบำรุง ก็ไม่ให้ออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าสังเกตดูการปล่อยแพะเล็กออกมาช่วงกินช่วงหน้าฝนนี่ก็ ปล่อยออกมาบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ เขาจะถ่ายกันเหลวนะครับถ่ายเหลว บางตัวถ่ายคือถ่ายไม่ค่อยหยุดเลย ยาก็ นะครับ ยาก็ให้กินนะครับยาพวกยาธาตุน้ำขาวหรือ ยาแก้ท้องเสียแก้ท้องร่วงก็ให้กินนะครับบางทีเขา บางตัวก็มีอาการรุนแรงนะครับติดเชื้อแบคทีเรียก็ต้อง จำเป็นต้องฉีดก็ต้องฉีดนะครับ แพะ2 เดือนกว่าเราจะฉีดยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ จำพวกกาน่านะครับ กาน่านะครับแล้วก็ จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็ลืมไปแล้วครับ จำไม่ได้ นะครับผม ตอนนี้พากันเข้าป่าอีกแล้ว นะครับ แพะจะวิ่งไวนะครับ เนี่ยครับวิ่งเข้าป่าอีกแล้วมาหากินยอดใบไม้นะครับผม ถ้าเข้าดงเข้าป่าแบบนี้แพะเล็กมาด้วยก็จะลำบากหน่อย จะต้อนยากนะครับ เพราะแพะเล็กจะ เขาประสบการณ์เขาจะไม่เหมือนแพะใหญ่นะครับ แพะใหญ่ถ้า ตัวหนึ่ง ได้ออกจากป่าไปแล้ว อีกตัว ต่อไปก็จะตามกันไปนะครับ แต่แพะเล็กนี่ถ้าเกิดมาเขาจะกินกันเพลินนะครับ สัญชาตญาณยังไม่ค่อยมีนะครับ บางทีไปมุดอยู่ในป่าบางทีไล่กลับคอกแล้วยังวิ่งตามมาไม่ทันเพื่อนนะครับ สำหรับแพะเล็ก นะครับผม นะครับมุดเข้าป่ามาหากินยอดกฐินกัน นี่ก็อยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่ชายคลองหน้าบ้านของเราเองนะครับ หน้าฟาร์มไม่ไกลนะครับ ช่วงนี้ก็ หากินไม่ไกลครับ ช่วงหน้าฝน พอพวกหญ้าพวกใบไม้มันเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ ครับราคาช่วงนี้ก็ ยังกลางๆอยู่นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังราคาอยู่กลางๆ ยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับสำหรับ แพะขุนตัวผู้นะครับ ลูกแพะตัวผู้เป็นแพะขุนนะครับ ก็โล120 บาทนะครับ ส่วนตัวเมียก็ลูกขุนก็ โลละ60 บาทนะครับ แถวๆที่ ฟาร์มของเราอยู่ที่แม่ค้าเขามาหาซื้อนะครับ ส่วนแม่แพะนะครับ แม่แพะก็เขาจะให้โลละ50 บาทนะครับ จะชั่งโล ถ้าเป็นแพะปลดแม่ปลด แพะที่ปลดเกษียณแล้วนะครับ ให้ลูกไม่ได้แล้ว หรือว่าเป็นแพะที่ว่า เจ็บๆอยู่นะครับ เขาก็จะตีเหมานะครับ เขาจะซื้อแบบเหมานะครับ ผม เขาจะไม่ชั่งโลนะครับ ก็เหมากันไปเลย ราคาตัวเท่าไหร่นะครับ เขาจะบอกเลยนะครับผม นะครับสำหรับราคาแพะช่วงนี้นะครับผม นะครับ หากินกันเพลินๆครับ ช่วงบ่ายๆใกล้ๆเย็นๆนะครับ แดดก็ไม่มีนะครับ วันนี้ ไม่ร้อนนะครับ ครับวันนี้ ผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมการเลี้ยงแพะ นะครับ ลูกผสมของเรานะครับ อีกหนึ่งวันนะครับผม ก็ วันหน้าเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ ก็จะให้มาชมแพะของเรานะครับ ที่ฟาร์มของเรา วิธีการเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวมาพบปะพูดคุยกันนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆ ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับ วันหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ